ตอน แมวดำที่ล่ามังกร
โอ้ย
โอ้โห พ่นไฟแล้วเจ๋งมากเอาแล้วเลยแบบนั้นแหละลุยไปเลยลุยเข้าไปเลยอย่างนั้นแหละพี่
โอ้
แล้วลินล่ะ
ชอบ
เขาบอกว่าวันนี้อยากนอนเตียงนุ่มๆบ้างก็เลยพักที่โรงแรมไฮโซแล้วล่ะ ออกจากกระเป๋าตุงขนาดนั้นน่ะ
อยากนอนเตียงนุ่มๆบ้างจังเลย
ถึงเตียงจะแข็งแต่ไม่แพงมันก็โอเคแล้วนะ
อืม
ท่าทางจะถังแตกตามเคยสิเนี่ย
อือ
เฮ้
เฮ้ยนี่มาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย
แหมอยากรู้เหรอ
ไม่อยากรู้เลยแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วเอากาแฟมาให้ทีนะตัวเอง
อะไรกันยะนานๆจะได้เจอกันสักครั้งทักทายกันหน่อยก็ยังดีนะอ้าวลูกสาวท่าทางสบายดีนี่
เฮ้ยลูกสาวที่ไหนกันล่ะปะโทพูดมาได้
พี่สาวครับขอข้าวปั้นให้ผมด้วยใส่ไข่ปลาหมึกด้วยนะ
ยังเป็นครอบครัวพี่ลึกไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
เย้ยเย้ย
เอาเถอะทุกคนก็ต้องมีปัญหากันบ้างแหละ
ให้ตายสิ ยังไงก็ตามช้าชะมัดเลยเจ้าลูกน้องของนายเนี่ยยังไม่มา
เอาเถอะนะเดี๋ยวคงมาเองนั่นแหละ อุตส่าห์ส่งเมลมาตามทั้งทีนี่นาเออฮะ
เจองานชิ้นโตแล้วครับ ช่วยมารอผมที่ Target พรีเซียด้วย
งานชิ้นโตเหรอ แหมช่วยทีเธอตอนนี้แย่จริงๆแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่ได้งานก็ไม่มีเงินจ่ายแล้ว อะ
คราวนี้น่ะไม่ยอมให้เชื่อไว้แล้วนะ
ไอ้กลิ่นหอมหอมจังเลยแหมกาแฟฉันดีเลยนะเนี่ย
กาแฟสำเร็จรูปยะ
เอ๋ย กาแฟสำเร็จรูปแล้วเนี่ย แหมแต่งานดีๆไม่ค่อยจะมีให้เห็นเลยฮะจริงๆเลยนะเนี่ย บู เฮ้ยสามพันล้านเหรอ ใบนำจับนี่มันอะไรกันแน่เนี่ย เจ้าบ้านี่เป็นใครกันนะ อะครีดเหรอ
นี่คุณที่จะหาเรื่องกันหรือไงอะฮะ อะ
เงียบก่อนได้ไหมใบประกาศแผ่นนี้อย่าให้หมอนั่นเห็นเป็นอันขาดนะ
นี่ก็ปัญหาครอบครัวอีกแล้วเหรอ
แหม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  ไปเอามาติดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อวานซื้อละมั้งแต่รู้สึกว่าค่าหัวจะแพงไปหน่อยแถมท่าทางน่ากลัวพวกนักกวาดล้างก็เลยไม่กล้าแตะต้องกันน่ะ
อืมระดับเจ้าหมอนี่เนี่ยมันก็ต้องค่าตัวขนาดนี้แหละถึงจะถูก
แต่ว่าจะว่าไปนะก็มีคนคนหนึ่งที่กำลังคิดจะจับตัวหมอนั่นอยู่นะ
ฮะทีมนักกวาดล้างเหรอ
เห็นว่ากำลังรวบรวมนักกวาดล้างชั้นเยี่ยมเพื่อล่างเงินรางวัล สามพัน ล้านเหรียญนี่ด้วย
โอ้ยแย่จริงแบบนี้ต้องให้เทรนไปยุ่งด้วยไม่ได้แล้ว
เออนี่
จะเอ้ย
ข้าวบ้านที่สั่งไว้เมื่อกี้น่ะไหนๆแล้วก็ใส่ไส้กรอกแถมมาด้วยกันแล้วกันนะ
โอเคเอาไส้กรอกด้วยสินะ
เออ ทำอะไรอยู่นะสเวน
เออเปล่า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 แค่ยืดเส้นยืดสายนิดหน่อยมันเมื่อยอ่ะไม่มีอะไรหรอกปกติดีทุกอย่างเลยเทรน
อืม
เอ้ย
เข้าใจแล้วฉันจ่ายค่าข้าวปั้นเองก็ได้ไม่ง้อหรอกแค่นี้ถ้าเป็นงก
ลูกพี่ครับ
เอ้ยเอ้ยอะไรเล่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ต้องมากอดได้ไหมสยิว
เจอตัวสักที คือเรื่องงานที่ผมเมย์ไปบอก
เหรอ
เออคือผมไม่ได้ยินข่าวเด็ดๆมาพอดีนะต้องได้เงินก้อนโตแน่ๆแค่ตามหาสัตว์เลี้ยงเองหนึ่งแสนเชียวนะครับ
แสนหนึ่งเหรอ
แสนหนึ่งเหรอ
ไม่ได้ใจเหรอครับ
ก็แง่ละเรียกพวกเรามาเพราะงานแค่แสนเดียวเนี่ยนะเจ้าบ้าเอ้ย
ขอโทษนะครับ ตัวคุณสุเวนทำอะไรอยู่ล่ะครับนั่น
เมื่อช่างเถิดหน้าเออจริงสิ งานนี้อีฟกับเทรนไปจัดการเถิดนะได้เงินมาแสนหนึ่งรับรองได้นอนเตียงนุ่มๆกันแน่เลย
งั้นหนูจัดการให้เอง นี่เทรน ทำเถอะน่า
เอาไงดีนะ
แหมทำไปเถอะครับลูกพี่
ทีนี้ก็มีเงินกินข้าวปั้นกับไส้กรอกแล้ว
เออใช่
งั้นว่ากันตามนี้นะครับอกซึ้งใจจังเลยครับ
เอ้ยเอ้ยเบาๆเฮ้ยกอดนั่นหายใจไม่ออก
ไม่นึกเลยว่าจะได้มาร่วมงานกับลูกพี่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนผู้ว่าจ้างก็คือมาดามฟรีเซียครับ
โอ้ย โอ้โหปากเหม็นด้วย
โถโถฟอร่า
แหมคุณนายครับ
เป็นห่วงจนนอนไม่หลับเลยนะเนี่ย
มีพวกเราอยู่แล้วหายห่วงได้เลยครับ
แล้วฉันนั่นเป็นหมาหรือว่าเป็นแมวกันเหรอ
อืมฟอร่าเนี่ยไม่ได้เป็นแค่สัตว์ธรรมดาธรรมดาพันนั้นหรอกนะจะบอกให้
โอ้นั่นน่ะสิครับต้องเป็นสัตว์ที่เทพกว่านี้อยู่แล้ว
ฟอร่าเนี่ยเป็นถึงสัตว์เลี้ยงในฝันที่บริษัทเลี้ยงทุ่มทุนสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเชียวนะฮะทุกคน
เป็น monster งั้นเหรอ
อุ้ยเสียมารยาทฟอร่าของเดียนออกจะน่ารักน่ารักออกนะฮะ
อ๋อนั่นสิครับน่ารักแง่แง่แล้วจุดเด่นมีอะไรบ้างล่ะครับ
มีเขี้ยวคมกริบ
อ๋อที่เขี้ยวนี่เอง
มีเล็บแหลมคม
อ๋อมีเล็บด้วยเหรอครับ
มีนิสัยชอบอาละวาดไม่เลือกหน้าและดุร้ายมากด้วย
แค่นี้สบายมากหาเจออยู่แล้ว
แล้วของโปรดไปล่ะ
เนื้อสดๆแย่
เนื้อสดๆอย่างนั้นเหรอครับ
รูปถ่ายล่ะ
นี่ก็เป็นรูปถ่ายเมื่อครึ่งปีก่อน
อะไรกันเนี่ยกิ้งก่ากันเหรอ
ไม่ใช่กิ้งก่านะยะ
ท่าทางน่าสงสารจังเลย
ฮะ
ฟาร่าน่ะสิ ถูกมนุษย์สร้างขึ้นตามใจชอบ แล้วก็เอาไปขังไว้ มันจะคิดยังไงกับตัวเองบ้างนะ
อืมเรื่องนี้คิดไปก็เปล่าประโยชน์นะ ฟอร่าน่ะได้รับการดูแลอย่างดีมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะฮะ
อย่าพูดเลียนแบบมาดามได้มะ
รวมพลที่ย่านโกดังสินค้าอย่างนั้นเหรอ
อืม
<laughs> มีสวะมาอีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
ท่าทางจะเป็นพวกผู้ดีนะ คิดว่าคงไม่ได้มาผิดที่หรอกนะ
สรุปแล้วที่นี่มันไม่ใช่ที่เที่ยวของแกหรอก
ปากดีกันจังเลยนะ
พวกกระจอกกลับไปซะเถอะ
อย่างลุงน่ะไปเลี้ยงหลานดีกว่า เอ้ย
โย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ ยายบ้าทำบ้าอะไรอ่ะ
คราวหน้าไม่พลาดแน่
หน่อย
ท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรกันซะเลยนะครับ แต่เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณมา อดีตนักกวาดล้างสากล คุณสเวนโบฟิล ผมคือพ่อค้าล่าข่าวชาวลีนะครับ
เออนี่พ่อค้าฉันกำลังตามหาสัตว์เลี้ยงอยู่
สัตว์เลี้ยงเหรอ
คือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของมาดามฟรีเซียที่หนีไปอ่ะ
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงที่ว่านี่อย่าบอกนะว่า
เจ้าตัวในรูปนี้ล่ะ
เฮ้ย นี่นี่ฟอร่าเฮ้ยฟอร่าหนีไปลาวเหรอหนีเหรอ
นี่เป็นอะไรไปหน้าซีดใหญ่เลย
เฮ้ยอย่าละ อย่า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 แล้ว
ฮะฟอร่าหลุดเข้าเมืองมาเหรอ
อะไรกันนะ
นี่แหละ มันต้องแบบนี้สิถึงจะใช่ตัวจริงของเราน่ะ เอ๊ะเอ๊ะ ผู้ชายทุกคนต่างก็หลงเราอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ไม่ได้แล้วไปเถอะ
จะมีเสน่ห์ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
ไปแล้ว
โอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ
แค่กิ้งก่าตัวเดียวทำไมต้องแตกตื่นกันขนาดนี้ด้วยฮะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าพูดเลียนแบบเขา
สำหรับนักกวาดล้างแล้วนี่คือธุรกิจ ถ้าลองคิดดูดีๆแล้วก็ควรจะเล็งแต่เหยื่อค่าหัวแพงๆสินะ แต่ว่าถ้าค่าหัวยิ่งสูงลิ่วก็ยิ่งมีค่าเสี่ยงมากค่าหัวของครีสคือ สามพัน ล้าน ส่วนสมาชิกคนอื่นๆของสาวกดวงดาวอีก ห้าพัน ล้าน นับว่าเป็นค่าหัวที่ต่างกันลิบลับเลยนะ อย่างที่บอกนั่นแหละ ความเสี่ยงคือพื้นฐานของธุรกิจนะ
จะให้ร่วมมือด้วยสินั้นเนี่ย
ถ้าเราร่วมมือกันแล้วก็ต้องจัดการได้แน่นอนครับ
แล้วส่วนแบ่งล่ะ
ตามจำนวนคนใช่ไหมก็แน่นอนอยู่แล้ว
ฟังแล้วรับไม่ได้
อ่ะ จะว่าไปไม่เด็กหน้าจืดอย่างแกมาเป็นตัวถ่วงแบบนี้เนี่ยชักจะไม่คุ้มแล้วล่ะสิต้องแบ่งเงินค่าหัวให้
ใครกันแน่ที่เป็นตัวถ่วงเน่ะ
ว่าไงนะ
บากล้าไม่เบาเลยนะไอ้หนู
เฮ้ยได้มากัดกันเองซะได้เจ้าพวกนี้เนาะ ว่าแต่นายเถอะ พวกสาวกดวงดาวรู้ที่อยู่ของคริสดิกเกนส์จริงๆเหรอ
อืม แน่นอนครับ
อืม ฟอร่านั่นเหรอ มันเตะตาออกขนาดนี้น่าจะหาเจอได้ง่ายๆนะ
แต่ว่าเราไม่มีเงื่อนงำเลยสักตีเดียวอ่ะ
เวลาแบบนี้มันก็ต้องใช้กลืนกันบ้างสิ
ใช้กลืนงั้นเหรอ
อืม
แบบนี้นี่เองในท่อระบายน้ำสินะครับแหมสมเป็นคุณรินจริงๆเลย
ให้ตายสิทำไมฉันจึงต้องถอดลงมาด้วยล่ะเนี่ยถ้าชุดเปื้อนไปจะว่ายังไงอ่ะ
เอานะตามมาแล้วทั้งทีบ่นอยู่ได้
อ้ายแย่ที่สุดเลยอ่ะฉันไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องแบบนี้เลยนะ
เออ
นั่นอะไรอ่ะ
ตะกี้นี้มัน
เสียงปลาฮุบเหยื่อละมั้ง
ที่แบบนี้จะมีปลาได้ยังไงกันล่ะยะ
เออรู้สึกว่า จะได้เสียงตัวอันตรายเขาซะแล้วล่ะสิ ว่าแต่ในท่อระบายน้ำเนี่ยมีตัวแบบนั้นหรือเปล่านะ
มีอะไรงั้นเหรอ
มีบางอย่างกำลังมาทางนี้
ย่า อ๋อฮะ
เหรอ
ว่าแต่ว่าคลีดอยู่ไหนกันแน่
เอาไว้รอให้เข้าทีมและกวาดล้างก่อนเถอะครับแล้วผมจะบอกให้เอง
มีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนด้วยเหรอนี่
ก็นี่เป็นธุรกิจนี่นะ
มันก็ช่วยไม่ได้
งั้นทุกคนว่ายังไงกันล่ะครับอืม
ก็ได้
ช่วยไม่ได้แฮะ
ก็ได้ ตกลง
ถ้าอย่างนั้นเราก็กำลังจะได้ทีมนักกวาดล้างกันแล้ว
ฮะ แล้วนี่นายเป็นนักกวาดล้างงั้นเหรอ
รู้จักฉันเลยเหรอเนี่ย Reverse Satori ไงเล่าโด่งดังจะตายไปนะ
ไม่รู้จักหรอก
อ้าว
แล้วคุณคนดังล่ะมาทำอะไรที่นี่กันล่ะฮะ
คือว่า ฉันน่ะหลงทางเข้ามาแล้ว
หลงทางเหรอแล้วนี่หลงทางอีท่าไหนมีในท่อได้อะ
คนว่าเราก็ต้องพลาดกันบ้างเด้
แล้วนี่คิดจะไปไหนล่ะฮะ
ฉันจำเป็นจะต้องบอกด้วยเหรอ
อ๋อเหรอรีบๆไปกันเถอะปะ
ไปกันเถอะ
ไปละเรากำลังยุ่งพอดี
ลาก่อนนะ
เฮ้ย
ถ้าเดินต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะออกจากที่นี่ได้เองนั่นแหละนะ
แต่อาจจะเจอตัวอะไรก็ไม่รู้นะ
เงย แบบนี้ก็ช่วยไม่ได้แฮะ
แล้วจะให้ใครเป็นหัวหน้าล่ะ
ไอ้ของแบบนั้นมันจะเป็นหรอกหน้า
ถ้าไม่มีหัวหน้าเก่งๆก็คงจะไม่ชนะแน่เลย ถ้าไม่มีใครแล้วแล้วก็ฉันเองก็แล้วกัน
เฮ้ยจะพูดขำหน่อยเลย
ไปตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาซะก่อนเถอะ
แต่ว่าฉันอาจจะเจ๋งกว่าพวกนายก็ได้
ว่าไงนะ
บอกเลยนะ
เฮ้ยวุ่นวายจริงๆเลยเจ้าพวกนี้ นี่นะคิดว่าเจ้าพวกนี้มันจะร่วมมือกันได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ก็ต้องคิดสิครับ
พวกนี้ไม่ยอมฟังคนอื่นพูดเลยสักนิดเดียวนี่นะ
แต่พวกคุณน่ะก็เป็นมืออาชีพกันนี่นะ
โอ้ยเดินจนขาลากแล้วนั่นเนี่ย
นี่แล้วมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยฟอร่าที่ว่านั่นนะ
ดูเงี้ยนะฉันไม่มาด้วยเด็ดขาดเลยแล้ว ทำไมนายต้องตามมาด้วยล่ะเนี่ยฮะ
ก็บอกแล้วไงว่าจะช่วยนะ มีฉันอยู่ด้วยคงจะอุ่นใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะ
อืม จ้าจ้า
นี่แล้วทำตาแบบนั้นทำไมอ่ะข้องใจในฝีมือฉันเหรอที่จริงแล้วนะฉันไปคนเดียวก็พอแล้วนะ หยุย
นี่นะอุ่นใจได้
มาแล้ว
นี่นั่นเสียงอะไรนะ
ที่นี่อันตรายจริงๆด้วย
แบบนี้จะเป็นผู้ชายกันอีกเหรอเนี่ยมันหลบเนี่ย
ช่วยไม่ได้นะเขาต้องไปดูต้นเสียงกันหน่อยแล้วล่ะ
อ๋อ
เย้ย
จะรู้ไปเลยว่ามันคืออะไรกันแน่
ฉันไม่มีทางไปด้วยเด็ดขาดเลยนะ
โอ้ผมก็เมาด้วยหรอก
ฮะทำไมฉันต้องไปล่ะเย้ย
แค่ไหนนายบอกว่าจะช่วยยังไงเล่า
บอกเป็นนักกวาดล้างชื่อดังไม่ใช่เหรอ
เออคือ โถ่เอ้ยเหม็นชะมัดเลยเจ้ากิ้งก่าเฮงซวยดันมาอยู่ในท่อนี้ได้
เออ นี่พวกเธอฉันมีเรื่องจะสารภาพนะ ที่จริงแล้วฉันน่ะ เป็นโรคกลัวความมืดมากๆเลยล่ะ ชื่อ หยุดทำไมกันเล่าฮะฮะฮะ
ลูกพี่มาช้าจังเลยนะ
เพิ่งจะผ่านมาได้สิบนาทีเองช้าอะไรเล่า
รู้ว่าลูกพี่จะถูกเขมือบไปแล้วอ่ะ
ฮะ เอ้ย
เอาลูกพี่กลับมาแล้วเหรอครับเออลูกพี่เออ อ้าว
โอ้ยโอ้ย
อ้าวอะไรกันเนี่ยเออเออคือนั่นเอออ่ะเออ เออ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 
มันโตเร็วขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
โตเร็วไปหน่อยละมั้งแบบเนี้ย
อะไรอ่ะ
มีเสียงสะเทือนจากใต้ดินนะครับ
โอ้ย โอ้ยขนาดมันถึงกันในรูปเลยนะเนี่ย
สัตว์เลื้อยคลานก็เติบโตเร็วแบบนี้แหละนา
อะไรกันล่ะเนี่ยไหนบอกว่าแค่กิ้งก่ายังไงเล่า
รู้แบบนี้ไม่ตามมาด้วยก็ดีแล้ว
เหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ
ถ้าหยุดวิ่งแล้วก็โดนจับกินแน่ๆเลย
หล่อช่วยแน่
ผมไม่ไหวแล้วครับลูกพี่ครับขาผมมันเคล็ดวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว
โถ่เอ้ยฟอร่าเห็นพุงนายต้องยิ้มกลิ่มแง่ๆเลย
เทรนห้ามยิงมันนะ
เฮ้ยฉันจัดการมันเองย่า เยอะเลย
มันโกรธใหญ่เลย
ราดน้ำมันเข้ากองเพลิงแท้
สีเหลืองฝากด้วยจ้าจ้า อ๋อ
เฮ้ยจริงเลย
อ๋อ นี่นายเหรอ
อ้าวนี่คุณสเวน
รีบออกไปสิยาย
เออเอาไปก่อนนะ
รีบหนีก่อนสเวน
ทำไม
ยา เฮ้ยทำไมทำไมมันต้องจ้องฉันด้วยล่ะ
นายคงจะน่ากินที่สุดละมั้ง
เฮ้ยนี่มันอะไรกันแน่เนี่ยฮะเฮ้ย
แบบนี้คงต้องทำให้มันหลับซะแล้วล่ะ
ห้ามยิงมันนะ
หน่อยแน่ รีบหนีไปสิลุง
ต่อไปก็ตาฉันแล้วล่ะสินะ
ยาชาเหรอ
ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ
พอไม่คลั่งแล้วก็ดูเหมือนสัตว์เลี้ยงธรรมดานั่นแหละเนอะ
เออพี่สาวครับ
จริง
โอ้ยเยอะขนาดนี้เชียว นี่มันใช่หนึ่งแสนจริงๆเหรอเนี่ย
ก็เดียนให้ทิปเพิ่มที่พาตัวมันมาคืนได้ทันใจเดียนนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ขอค่าซักรีดชุดด้วยนะ
ส่วนฉันเป็นคนล่อขอด้วยกันแล้วกันนะ
ฉันเองก็มาช่วยในการจับนะ
ฉันเป็นคนยิงยาชาด้วย
ส่วนฉันก็เป็นคนช่วยนายเอาไว้
เฮ้ยอะไรกันล่อมานะนะดอ
เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะ
นายคิดว่าอย่างนั้นจริงๆ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละก็เลยคาดการณ์ความสามารถของทีมได้นะครับ
สเวน
เฮ้ย
ว่าแต่นายไปทำอะไรที่นั่นเหรอฮะ
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงสินะเราไปหาข้าวปั้นกินกันดีกว่านะเทรน
ข้าวปั้นเหรองั้นก็มีโอเด้งแถมด้วยสินะ
ใช่แถมยังมีลูกชิ้นปลาด้วยล่ะไป
อดีตผู้พิทักษ์กาลเวลาของโคนอสเทรนฮัตเน็ต ผมน่าอยากจะให้คุณเข้าร่วมทีมนักกวาดล้างด้วยนะ
ทีมนักกวาดล้างอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยพอแค่นี้เถอะนะอย่าพูดถึงอีกเลยนะนะ
เป้าหมายของพวกเราก็คือจับตัวสมาชิกสาวกดวงดาวนะครับ
สาวกดวงดาวเหรอ
อันนี้นี่นี่เดี๋ยวข้าวปั้นก็หมดหรอกนะนะโอเด้งที่จะพาไปกินอร่อยมากเลยนะเทน
แล้วนายล่ะรู้ที่อยู่ของเจ้านั่นด้วยเหรอฮะ
เกาะคราเก้นที่อยู่กลางทะเลอโดเนียคริสดิเกนส์อยู่ที่นั่นไม่ผิดแน่เลยล่ะครับ
ครีดงั้นเหรอ
โธ่บอกไปจนได้โถ่เอ้ย
ราตรีสวัสดิ์คุณคุโระหน่อยดีกว่านะ โธ่คุณคุโระเนี่ยแล้วก็มัวทำอะไรอยู่นะ
ทรีน
ไปซะแล้วเหรอนี่
ไปหาสาวกดวงดาวเหรอ
เจ้านั่นคงคิดว่าไม่อยากให้เราเดือดร้อนด้วยหรอมั้งทำให้คนอื่นคนไกลไปได้นะเจ้าเทรน
สวีนเองก็เหมือนกันแหละ
หืม
ซีซัวไปเข้าทีมนักกวาดล้าง เพราะคิดจะจับครีดด้วยตัวเองเหมือนกัน
ไอ้เจ้าบ้าเนี่ยนะ ชอบทำอะไรเกินตัวอยู่เรื่อยแย่จริงๆ